สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ หลังจากที่พี่ตุ้มนะคะได้ทานเซตสุขภาพไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ เริ่มต้นเลยนะคะเอาทีละผลิตภัณฑ์ทีละตัวเลย คือมันเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยแหละ ตั้งแต่เราทำการดีท็อกเนี่ยก็รู้สึกว่าสบายตัวท้องที่แบบมันอึดอัดเนี่ย มันโล่งเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการดีท็อกแล้ว แล้วจากนั้นก็จะทานตัว G2 เนี่ย คือ ทาน G2 ทานจิวยากุ ทานลูซี่ทั้งหมด ทีนี้ระยะเวลาที่ทานมาเนี่ย 15 วัน
ค่ะ
15 วันก็จะเล่าให้ฟังทีละตัวนะคะ อย่างจิวยากุเนี่ย คือรู้สึกเลยว่าภูมิต้านทานเราดีขึ้น จากวันหนึ่งที่เคยเป็นหวัดน้ำมูกไหลแบบชนิดที่เราต้องหายาทานถ้าเป็นทั่วๆไปต้องหาพวกยาแก้แพ้ยาแก้หวัด แต่วันนั้นน่ะ ก็นึกไม่ถึงนะ เช้าเราก็ทานจิวยากุเหมือนเดิมอะค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำมูกหยุดไหลเลย ไม่มีอาการอีกเลยอะค่ะ
อืมสุดยอดมาก
แล้วก็ตัว G2 เนี่ย ทำให้ร่างรู้สึกว่าหัวใจเราอะแข็งแรงขึ้น ที่รู้สึกแบบนั้นเพราะว่าช่วงก่อนที่ได้ทานอาหารเสริมชุดเนี่ย เริ่มออกกำลังกายหนักๆ จากที่เคยทำได้เนี่ยเริ่มรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็เหมือนหัวใจเราเต้นแบบ ไม่ค่อยดีอะ แต่หลังจากเนี่ย15 วันเนี้ยค่ะ ก็ออกกำลังกายหนักๆอย่างที่เคยทำอีก ปรากฏว่าปกติทุกอย่างเลย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะอืมค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ แล้วก็เหมือนกับแขนขาก็มีแรง ที่จะแบบว่ายกขึ้นอะไรทำ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างเช่นว่าเราจะเกร็งขาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทำได้แบบง่ายเลย
อืมค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือลูซี่เนี่ยทานแล้วทำให้เรานอนหลับสนิท เพราะปกติผู้หญิงที่วัยทองแล้วอะค่ะ จะนอนหลับไม่สนิทนะ แต่ตัวนี้ทานปุ๊บหลับสนิทแบบว่า ปกติจะต้องแบบลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยมากนะกลางคืนเนี่ย อย่างน้อยต้อง2 ครั้งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แต่หลังจากที่ทานลูซี่เข้าไปเนี่ย หลับสนิท จนเช้าอย่างมากก็คือครั้งเดียวที่ลุกออกไปปัสสาวะ แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันสดชื่นนะคะเหมือนกับว่าจิตใจเราก็ สดชื่น แบบว่ามันกระฉับกระเฉงมันกระปรี้กระเปร่าอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเราแบบว่า ลืมไปแล้วว่าเราอายุ <laughs> เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะคะพี่ตุ้มบอกได้ไหมเอ่ย
62 แล้วนะคะ
อืมค่ะมีใครทักไหมคะเพราะว่านกเจอพี่ตุ้มครั้งแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่ผิวนี้อะผิวหน้าพี่ตุ้มจะแบบซีดๆแล้วก็ริ้วรอยใต้ตาเยอะมากแต่มาวันเนี้ยคือเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดมากๆคือ
ค่ะ
หน้าใสขึ้นหน้ามีเลือดฝาดแล้วก็ริ้วรอยอะคือมันหายไปเยอะนะคะพี่ตุ้มมีใครทักบ้างไหมคะ
ค่ะ มีค่ะวันนั้นน้องคนหนึ่งก็ไม่เคยเจอกันก่อนหน้านั้นเลยนะ แต่เขาก็มาทักทำไมผิวพี่ยัง ดูแบบว่าพี่ไม่แก่แล้วก็เหมือนกับผิวมันจะออกสีอมชมพูอะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าตัวลูซี่นี่แหละก็มีส่วนด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะพี่ตุ้ม ขอบคุณมากนะคะสำหรับ ข้อมูลนะคะจากการแชร์ประสบการณ์จากการใช้จริงในชุดเซตสุขภาพของพี่ตุ้มเองนะคะ
ค่ะ